มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในหลวงพระราชทานน้ำพระมหาสังข์เพชรน้อย เจ้าคุณพระสินีนาฏ ในหลวงพระราชินีเสด็จ เปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อน ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ในการนี้ พระราชทานน้ำพระมหาสังข์เพชรน้อย เจ้าคุณพระสินีนาฏ เมื่อเวลา 18:08 น.วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาว เป็นเครื่องทรงฤดูร้อน ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี โดยเสด็จด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานน้ำพระมหาสังข์เพชรน้อย แก่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี แล้วพระราชทานน้ำสังนคร แก่พระราชวงศ์ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท จากนั้นทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ที่สรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แก่ข้าราชการที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ภายในพระอุโบสถ เสร็จแล้ว พราหมณ์เบิกแว่นเทียนครบ3 รอบ และเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ทรงรับการถวายความเคารพของผู้ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถ ทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ที่สรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ